ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผมโทมัส พิเชยน หงษ์ภักดี สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับ ย้อนกลับไปในสมัยที่ผมเรียนมัธยมต้นนะครับ ผมเองมีโอกาสได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนนะฮะที่จะไปทำกิจกรรมร่วมกับบ้านเด็กพิการนะครับบ้านเด็กพิการก็ไม่ใช่น้องๆที่ระดับ เด็กอ่อนนะครับที่ผมพูดนี่คือเป็นน้องๆในระดับประถมมัธยมแล้วนะครับที่พอจะเรียนหนังสือได้แล้วแล้วก็เข้าเรียนแล้วเนี่ยนะครับ ตอนที่ไปเนี่ยก็พูดตรงๆว่าก็ค่อนข้างจะตกใจเล็กน้อยนะครับเพราะว่าตอนที่เราเด็กๆเนี่ย การมองผู้พิการเนี่ยก็รู้สึกว่า เขาไม่เหมือนเรานะครับแล้วก็ อาจจะไม่สามารถทำอะไรได้อย่างที่ควรจะทำนะครับ วันที่เนื่องจากผมเป็นหัวหน้าห้องนะฮะในตอนนั้นวันที่ต้องไปเนี่ยเพื่อนๆนะก็ล้อกันใหญ่นะครับโอ้ต้องแบบไปบ้านคนพิการเหรออะไรประมาณนี้ครับ แต่ก็ต้อง สิ่งที่อยากจะเอามาพูดใน EP นี้นะครับคือการได้ไปบ้านเด็กพิการวันนั้นเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่ดีที่สุด ครั้งหนึ่งแล้วก็เปลี่ยน mindset ผมมากที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตเลยทีเดียวนะครับ คือวันที่ไปเนี่ยก็ต้องบอกว่าเด็กๆอะครับผมตอนนั้นผมมัธยมต้นน่ะก็เรียนตรงๆว่ายังคิดอะไรไม่เป็นนะครับความคิดก็ยังอยู่ในกรอบแคบๆนะครับ แล้วตอนนั้นน่ะโลกมันก็ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับก็ยังไม่ได้เรียนรู้หรอกครับว่า โลกเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับคนที่แตกต่างกับเราทางร่างกายเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขามีความคิดความอ่านเป็นยังไงไม่รู้เลยครับนะครับ พอไปถึงครับก็หวั่นๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่ประทับใจมากนะครับหลังจากที่ได้ไปบ้านคนพิการเนี่ยบ้านเด็กพิการเนี่ยครับทุกคนเป็นมิตรมากนะครับแล้วก็ที่เรามองว่าคนพิการเนี่ยจริงๆคิดไม่เป็นทำอะไรไม่ได้เนี่ยนะครับจริงๆไม่ใช่เลยนะครับเขามีความสามารถ ถ้าสำหรับผมแล้วเนี่ยมีความสามารถมากกว่าคนปกติด้วยซ้ำ ภายใต้ข้อจำกัดของเขานะผมยกตัวอย่างนะครับถ้าผมไปเจอกับเพื่อนที่ ขาพิการนะครับแต่เขาเล่นกีตาร์เนี่ยเพราะว่าเขาใช้มือใช่ไหมฮะเนื่องจากขาเนี่ยลีบนะครับเพราะฉะนั้นเวลาวางกีตาร์ก็จะวางเหมือนคนปกติที่เอาวางตั้งขึ้นมาไม่ได้เขาจะวางนอนแล้วเวลาเขาเล่นเนี่ยก็จะเล่นแบบนอนแบบนั้น แต่ ฝีมือในการเล่นกีตาร์ของเขาเนี่ย สำหรับผมแล้วดีกว่า เพื่อนๆในรุ่นเดียวกันนะครับ ไม่ต้องนับ เรียกว่าถ้า ในวันนั้นที่ได้ไปนะครับเกือบทุก เพื่อนๆที่ผมได้เจอในบ้านคนพิการนั้นนะเปลี่ยนความคิดผมไปทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นความเป็นมิตรวิธีการมองนะครับการนั่งปฏิสัมพันธ์การพูดคุยกัน กลับกลายเป็นว่าการที่โดนเพื่อนๆล้อว่าโอ๊ยไปบ้านคนพิการจะแบบยังไงนะไปเนื่องจากเป็นหัวหน้าห้องก็ต้องรับหน้าที่ไปละกันอะไรทำนองเนี้ยพอกลับมาครับผมมากลายเป็นคนที่ประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆทุกคนครับได้รับรู้ว่าเฮ้ยการไปบ้านคนพิการเนี่ยพวกคุณควรจะไปเลยนะ เพราะว่ามันจะเปลี่ยนวิธีการคิดของคุณในความเข้าใจว่าคนพิการการที่เราจะอยู่ร่วมกับคนพิการมันเป็นยังไงคนพิการไม่ใช่คนไม่เหมือนเราเขาเหมือนเรานี่แหละเพียงแต่ว่าร่างกายบางอย่างเนี่ย มันใช้ไม่ได้ตามปกติก็เท่านั้นเอง แล้วพอเขาร่างกายบางส่วนเขาใช้ไม่ได้ตามปกติเนี่ยไอ้ส่วนอื่นของเขาอ่ะมันเลยใช้งานได้ดีกว่าคนทั่วไปอย่างเราครับเช่นอย่างที่เราจะพอทราบดีว่าผู้พิการทางสายตาก็จะมีประสาทหูเนี่ยดีกว่าคนปกติทั่วไปแบบนี้เป็นต้นนะครับนั่นคือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ครับแล้วก็เปลี่ยนมุมมองที่ผมมีต่อคนพิการเนี่ยไปตลอดกาลตั้งแต่ผมอยู่มัธยมต้นนะครับ ทีนี้ครับสิ่งที่ผมอยากจะ นำมาเล่าต่อนะครับซึ่งก็ เป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่ดีที่สุดอีกครั้งหนึ่งที่ผมได้รับนะครับแล้วก็บังเอิญว่ามันเกี่ยวกับการได้ไป มีประสบการณ์ร่วมกับผู้พิการอีกครั้งนะครับ เนื่องจากว่าพอดีทาง Facebook เนี่ยฮะมัน remind นะครับมัน เอาอะไรฮะเหตุการณ์ในอดีตเนี่ย ย้อนกลับมาใช่ไหมให้เราดูว่าเนี่ยในอดีตเมื่อก่อนนี้นะเราเคยทำเรื่องนี้ไปนะครับในต้นเดือนสิงหาคมเนี่ยของปี 2012 ก็ 9 ปีเกือบ 10 ปีที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะครับ ผมได้มีโอกาสไปได้รับทุนแล้วก็ไปเรียนที่ญี่ปุ่นนะครับเป็นคอร์สสำหรับผู้บริหารนะครับมันก็เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการนะครับในคอร์สนั้นเนี่ยก็จะมีช่วงหนึ่งครับที่ต้อง เดินทางไปที่เกียวโตด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าผมเนี่ยต้องไปกินนอนอยู่ที่ โตเกียวนะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่ทาง ผู้ที่ออกทุนให้เนี่ยนะครับคือ กระทรวงเมทีนะครับเมทีของทางญี่ปุ่นเนี่ยมันย่อมาจาก Ministry of Economy Trade and Industry นะครับก็กระทรวงพาณิชย์และอุตสาหกรรมรวมอยู่ด้วยกันอะไรทำนองนี้เศรษฐกิจและอุตสาหกรรมอะไรทำนองนี้เนี่ยนะครับ เขาให้ทุนมานะครับเพราะฉะนั้นคนที่ไปเนี่ยก็คือรับทุนจากเมทีนี่แหละนะครับก็ต้องกินนอนอยู่ที่นี่ที่หอเนี่ยซึ่งอยู่ที่โตเกียวนะครับ โตเกียวกับเกียวโตนี่มันห่างกันประมาณ450กิโลเมตรถ้าขับรถก็มี 5-6 ชั่วโมงโดยประมาณนะครับนั่งรถไฟไปก็มีประมาณสัก2ชั่วโมงนะผมก็รู้สึกประหลาดใจว่าเฮ้ย เนื่องจากว่าคนที่ไปเรียนเนี่ยมันจะเป็นตัวแทนประเทศละคนหนึ่งหรือ2คนเต็มที่นะมีอยู่30คนผมก็รู้สึกว่าประหลาดใจมากว่าการที่คุณจะต้องเอาชาวต่างชาติ30คนเนี่ยนะ นั่ง รถไฟไปตั้ง2ชั่วโมงจากเมืองนึงไปอีกเมืองนึงเนี่ยโอ้มันยุ่งยากมากนะเหตุผลอะไรที่แบบถึงต้องอยากให้เราไปดูโรงงานเนี่ยที่มันอยู่ที่เกียวโตซึ่งโรงงานนั้นเนี่ยชื่อออมรอนนะครับ ก็ฟังเขาอธิบายไปนะครับก็ไม่ได้ใส่ใจมากโอเคก็รับรู้ว่าเดี๋ยวอาจจะต้องมีไปทัศนศึกษาที่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ระหว่างทางที่เมื่อถึงวันที่ต้องเดินทางไปครับระหว่างทางก็เขาก็อธิบายครับว่าสาเหตุที่อยากให้เราไปดูที่โรงงานเนี่ยของออมรอนที่อยู่ที่เกียวโตเนี่ยนะครับ ก็เพราะว่าที่โรงงานนี้เป็นโรงงานที่ใช้ผู้พิการนะครับในการ จัดการผลิตนะฮะอุปกรณ์ต่างๆในโรงงานนี้ผมฟังแล้วผมก็ยังก็โอเคก็น่าสนใจดีนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าเนื่องจากว่าผมเองก็ทำ บริษัทที่ประเทศไทยนะครับก็ที่ประเทศไทยเนี่ยมันก็มีกฎของกระทรวงแรงงานที่กำหนดว่า หน่วยงานของรัฐหรือนายจ้างหรือสถานประกอบการเนี่ยที่มีลูกจ้างตั้งแต่100คนขึ้นไปเนี่ยก็ต้องมี จ้างผู้พิการนะครับมาทำงานไม่ว่าจะตำแหน่งอะไรก็ได้เนี่ยอัตราส่วนก็คือ100คนก็ต้องมีผู้พิการ1คนที่เป็นลูกจ้างใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าเกิน100คนเนี่ยเศษของถ้าเกิน50คนก็ต้องรับผู้พิการเพิ่มอีก1คนก็คือถ้าคุณมีพนักงาน151คนอย่างเงี้ยคุณก็ต้องมีผู้พิการ2คน อย่างเงี้ยพอจะเห็นภาพใช่ไหมครับก็รู้สึกว่าก็เป็นปกตินี่มันก็ที่เมืองไทยเราก็มีนะครับแต่พอไปถึงครับ ออมรอนที่เกียวโตเนี่ยไม่ได้มีพนักงานที่เป็นพนักงานพิการเนี่ยทำงานอยู่10คนอะไรอย่างงี้นะครับ ทั้งโรงงานเนี่ยมีคนอยู่ประมาณสัก100-150คนนะครับ แต่ว่าสัดส่วนของผู้พิการนะนั่นคือ4ใน5คือ100คนมีผู้พิการทำงานอยู่80คนมีคนปกติแค่20คน สาเหตุก็คือว่าทางออมรอนเนี่ยซึ่งมีสำนักงานใหญ่ก็อยู่ที่เกียวโตเหมือนกันนะฮะเขาก่อตั้งมาเนี่ยตั้งแต่ปี 1933 ก็ประมาณสัก 88 เกือบ 90 ปีแล้วเนี่ยนะครับ คือออมรอนเนี่ยเป็นผู้ผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับส่วนใหญ่ถ้าเราจะรู้จักออมรอนและคุ้นเคยก็คือพวกอุปกรณ์ที่มันใช้ในการแพทย์นะเช่นเครื่องวัดชีพจรอะไรทำนองนี้นะครับก็ออมรอนก็จะค่อนข้างมีชื่อเสียงแล้วก็เครื่องblood pressure นะครับเครื่องวัดความดันเลือดอะไรทำนองนี้นะครับเทอร์โมมิเตอร์พวกนี้นะครับอันนี้คือมาจากออมรอนเป็นหลักนะครับ ก็ ผมก็ค่อนข้างประหลาดใจมากว่าเฮ้ยทำได้ยังไงแล้วถ้าเป็นผู้พิการตั้ง 80% เนี่ยคือผมอย่างที่ผมได้เท้าความไปนะครับว่าผมมีความรู้สึกที่ดีมากๆแล้วก็มีความเข้าใจผู้พิการในระดับหนึ่งแต่ไม่เคยเห็นครับว่าบริษัทไหนที่จะใช้ผู้พิการเป็นหลักนะครับ 80% เนี่ยแล้วผมเดินเข้าไปเขาพาเข้าไปทัวร์ในลายผลิตเนี่ยนะครับ เขาออกแบบลายผลิตเพื่อให้ผู้พิการทั้งหมดนะฮะในลายผลิตไม่มีคนปกติเลยครับเป็นผู้พิการทั้งหมดผู้พิการทางขาก็ใช้ทำงานอยู่ใน station ที่ใช้มือได้ผู้พิการทางการได้ยินนะฮะก็ทำงานใน station ที่สามารถที่จะเดินไปเดินมาได้แบบนี้เป็นต้นนะครับ ทั้งโรงงานนะครับเรียกว่าเห็นคนที่ไม่พิการน่ะยากมากเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้พิการหมดเลยนะครับประธานบริษัทเองก็มาด้วยนะครับในวันนั้นนะครับแล้วเขาก็เล่าว่า philosophy นะครับ หรือว่าแนวคิดของทางออมรอนเนี่ยเขามองว่า not a charity but a chance ซึ่งผมรู้สึกว่าคำนี้ประโยคนี้มันใช่เลย คือการที่เวลาที่เรามองผู้พิการฮะบางทีการให้โอกาสเขาเนี่ยเราไปมองว่ามันเป็น charity ชนิดหนึ่งมันเป็นสังคมสงเคราะห์มันเป็นการบริจาคชนิดหนึ่งในทางปฏิบัติมันไม่ใช่นะครับ ผู้พิการคือคนที่มีความสามารถในการสามารถที่จะทำงานนะครับหรือสร้าง productivity นะครับเพิ่มหรือสร้าง value added ให้กับสังคมได้เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่ได้ถูกให้โอกาส นะครับ เราออกแบบเมืองนะครับเรา มีป้ายรถเมล์มีทางเท้ามีรถเมล์ที่ ไม่เอื้อให้ผู้พิการคนที่มีความจำกัดทางด้านร่างกายบางอย่างซึ่งเขาไม่ได้เลือกได้มาตั้งแต่ตอนที่เขาเกิดมาเป็นแบบนี้เนี่ย แต่เราออกแบบเนี่ย ไม่ได้ไปตอบสนองนะฮะกลุ่ม ผู้พิการที่ ก็ ถ้าให้โอกาสเขาให้ออกมาจากบ้านได้ไปที่ทำงานได้เขาก็สามารถที่จะทำงานหาเลี้ยงชีพปกติ ได้เหมือนคนปกติทั่วไปเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมมุมมองผมหลังจากที่ได้ไปเยี่ยมที่ออมรอนนะครับผมเห็นชัดเจนเลยว่าการที่ เรา จะเดินควบคู่ไปกับสังคมนะฮะ มันไม่ควรจะมองว่าอันนี้เป็นเรื่อง charity แต่มันควรจะเป็นว่านี่คือโอกาสที่มันทั่วถึงสำหรับทุกๆคนหรือเปล่านะครับผมเองเนี่ยเนื่องจากว่าก็แค่ทำบริษัทเล็กๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามองในสเกลที่ใหญ่ขึ้นครับสำหรับการบริหารจัดการถ้าเป็นในระดับประเทศเนี่ยครับถ้าเราออกแบบเมืองครับให้มันครอบคลุมสำหรับผู้ที่อาจจะมีความข้อจำกัดทางด้านร่างกายนะครับ เรามี นโยบายที่ชัดเจนในการที่จะทำให้ผู้พิการเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงทรัพยากรที่จำเป็นเข้าถึงตลาดแรงงานนะครับการจ้างงานที่จำเป็นได้ เราจะได้แรงงานมีฝีมือจำนวนมากที่มีทั้งสมองมีความตั้งใจ แล้วก็มีแรงเนี่ยนะครับ เข้าสู่ตลาดแรงงานที่จะสร้าง value added ให้อีกมากมายแล้วผมเรียนอย่างหนึ่งนะครับด้วยความเคารพนะฮะ จากที่ผมเห็นเนี่ยผู้พิการมีสมาธิแล้วก็มีความตั้งใจในการจัดการงานที่อยู่ตรงหน้าตัวเองสูงมากสำหรับผมเองรู้สึกว่า ส่วนตัวรู้สึกว่าค่าเฉลี่ยสูงกว่าคนปกติทั่วไปด้วยซ้ำเพราะว่าอะไรครับผมก็เชื่อว่าคงจะเป็นเหมือนกันทั่วโลกนะครับว่าผู้พิการเองเนี่ย อาจจะไม่ได้รับโอกาสมากเท่ากับคนปกติทั่วไปเพราะฉะนั้นวันหนึ่งที่มีคนหยิบยื่นโอกาสให้เขาเขาจึงตั้งใจทำมันอย่างเต็มที่จริงๆนะครับ ก็วันนั้นเนี่ยสิ่งที่ประทับใจ อย่างมากหลังจากที่ได้รับการบรรยายก็คือเนี่ยแหละฮะอุปนิสัยความยิ้มแย้มแจ่มใสของพนักงานที่เป็นผู้พิการที่อยู่ในออมรอนนะครับ ตอนที่นั่งรถออกไปจากโรงงานเนี่ยเราทุกคน30คนนะฮะอึ้งกันเรียกว่า ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เรียกว่า speechless นะครับก็เรียกว่า มันไม่รู้จะหาคำไหนมาบรรยายถึงความประทับใจแล้วก็ประสบการณ์อันล้ำค่าอันนี้ที่เราได้จริงๆนะครับ หลังจากที่รถขับออกไปครับเราก็ ผู้บรรยายก็บอกให้เราหันหลังไปนะครับแล้วก็โบกมือ bye bye นะครับประธานบริษัทแล้วก็พนักงานนะครับก็ออกมาส่งพวกเราแล้วก็ bye bye จนรถเนี่ยลา ลับไปจนมองไม่เห็นซึ่งผู้บรรยายก็บอกว่าอันนี้เป็นวัฒนธรรมของญี่ปุ่นอย่างหนึ่งตรงที่ว่า เวลาที่มีใครมาเยี่ยมนะครับผู้ที่ออกมาส่งแขกเนี่ยจะต้องยืนโบกมือ bye bye นะครับลาจนลับสายตากันไปแล้วไม่เห็นกันถึงจะ กลับ เข้าสู่ชายคาหรือที่พักของเขานะครับซึ่งก็เป็นที่มาของภาพที่ผมก็เอามาถ่ายแล้วก็ มาแปะไว้บน Facebook แล้วมันก็รีมายผมถึงประสบการณ์ล้ำค่า ในวันนี้อีกครั้ง นะครับแล้วคุณผู้ฟังล่ะครับมีประสบการณ์ล้ำค่าอะไรที่มันเป็น สิ่งที่มาเปลี่ยน mindset หรือวิธีคิดและวิธีมองโลกนี้ของคุณไปตลอดกาลก็แชร์กันมาได้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วมาพบกันใน EP ต่อไปสวัสดีครับ ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผมโทมัส พิเชยน หงษ์ภักดี